สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 4 พฤษภานะคะ เป็นคลิปแรกของปีนี้นะคะ มาสำรวจป่าเห็ดนางรมค่ะ วันนี้สวีเดนอากาศดีมากนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20 องศาค่ะ อันนี้คือเห็ดนางรมนะคะ มาละ ดอกแรกของปีนี้ อันนี้โตเก็บได้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเลยค่ะ มันเริ่มแห้งนะ เริ่มออกอาการแห้ง เพราะว่าฝนไม่ตกมาหลายวันนะคะ นี่ นิดเดียวก็กินได้นะ ใส่มาม่าค่ะ สภาพป่าตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่รกนะ สีขาวๆก็จะเป็นดอก ที่ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของช่วงฤดูกาลนี้นะคะ เขาเรียกว่าบีดซิปป่ะ ส่วนมากตูมค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเราสำรวจรอบๆนะคะ ว่ามีอีกไหมนอกจาก 3-4 ดอกนี้นะคะ อีกขอนหนึ่งนะคะ มาละ เล็กๆเต็มเลย เทียบไซส์กับนิ้วนะ ประมาณนิ้วมือเนาะ อันนี้ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวอีกสักกี่วันดี อีกสัก 3-4 วันค่อยมาดูนะ ตรงนี้ เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่ ได้อย่างน้อยหนึ่งมื้ออยู่นะ มาแล้วค่ะ เห็ดนางรม พออุณหภูมิได้ที่เห็ดก็มาเลย นี่ค่ะ เห็นไหม โอ้โห นี่เชื้อเขาอยู่ตรงนี้เต็มเลย เอาไปนิดนึงดีไหม ไปใส่มาม่าตรงเนี้ย ตรงข้างบนเนี่ย เป็นกระจุก เราไปเคลียร์พื้นที่ให้มันนิดนึง อย่างสวยเลย มันเริ่มออกอาการแห้งนะ เพราะว่า คือพอเห็ดมันมาปุ๊บเนี่ย ฝนมันไม่มาไง เห็ดมาแต่ฝนไม่มาไง แต่อุณหภูมิมาได้ อันนี้ก็เริ่มออกอาการแห้งนะ เอาไปเลย จากประสบการณ์ถ้าเรามาใกล้มันละมันจะไม่โต เพราะฉะนั้นเราก็ เก็บมันซะเลย นี่ค่ะใส่ในถุงกระดาษ ไปใส่มาม่ากินนะ อันนี้อยู่ใกล้กันก็เอาไปเลย เพราะว่า เข้ามาใกล้มันแล้วมันไม่โตละปีที่แล้วมันเป็นแบบนั้นนะ อันไหนเล็กเกินก็ ปล่อยไปก่อนยังไม่เอา เดี๋ยวมันจะผุดมาเรื่อยๆค่ะอันที่เห็นเนี่ยก็คือ ที่เห็นนี่ น้ำย่อยเดี๋ยวมันจะมีผุด ดอกใหม่ๆผุดมาเรื่อยๆค่ะทั้งขอนเนี่ย แล้วบริเวณเนี้ยมีขอนไม้ลักษณะเนี้ยเยอะมากเลยค่ะ ก็ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะสูญพันธุ์เนาะ ตราบใดที่ขอนไม้มันยังไม่แก่เกินมันก็จะมีเห็ดมาเรื่อยๆเมื่อถึงเวลาของมัน อ่ะพอละ เราจะไปดูไอ้ตรงนั้นว่าใช่ไหมขอนนู้นอะ ดูขอนนู้นว่าใช่ไหม เออนี่ก็ใช่เห็นไหมเต็มเลย เต็มเลยค่ะเห็นไหม เล็กๆเดี๋ยวอีกสัก 3-4 วันไอ้ตรงนู้นก็มีเห็นไหมผุดมาตรงผิวขอน เดี๋ยวอีกสักประมาณ 3-4 วันค่ะเดี๋ยวมาใหม่ หวังว่าอุณหภูมิมันจะไม่ลงต่ำนะ เดี๋ยวอีกสัก 3-4 วันมาใหม่นะคะ มาดูว่า ดอกที่เราไม่เก็บในวันนี้เรามาใกล้มันแล้วมันจะไอ้นี่ไหม มันจะแกนไหม นี่ใส่มาม่าได้แล้ว1มื้อ พอแล้วล่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นการมาสำรวจค่ะ จริงๆไม่ได้คิดว่าเห็ดจะมานะเนี่ย ถือว่ามาเร็วมากเลยค่ะเพิ่งจะวันที่4พฤษภาคมมาละ ช่วงหน้าหนาวมันจะมีเห็ดอีกแบบนึงขึ้น เป็นเห็ดแข็งๆอะนะคะแข็งโป๊กเลยปลาหัวคนแตก แข็งโป๊กเลยค่ะรุ่นนี้ เห็นไหมแข็งอะ โอ้โหต้นนู้นก็มีเต็มเลย นี่เต็มเลยค่ะนี่เห็นไหม ออกแล้วค่ะ คลิปสั้นๆนะคะมาสำรวจป่าเห็ดนางรม เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอัปเดตอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ